มีวอลลุ่มดูดีมากทรงสวย คุณหมอก็มีการปั้นทรงให้ดี แล้วก็เก็บรายละเอียดให้เยอะมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เคสพี่เปิ้ลจะมีปัญหาที่บริเวณริมฝีปากนะคะ ปากจะบาง แล้วก็มุมปากคว่ำมุมปากตกนะคะทำให้หน้าดูบึ้ง จะมีตรงช่วงร่องแก้มที่จะเป็นเส้นลึก บริเวณนี้เดี๋ยวเราจะแก้ไขด้วยการเติมเต็มในส่วนของตรงช่วงร่องแก้มให้ดูอิ่มฟูขึ้น ปรับเนื้อปากแล้วก็มุมปากให้ดูอวบอิ่มขึ้น ก็จะทำให้ใบหน้าดูสดใสขึ้นนะคะ
ปากดูละมุนเลยอะคุณหมอ
ค่ะ ฟูขึ้นมาเลยนะคะ
ฟูฟูเลยค่ะฟู
ฟูเลยจากที่แบบตอนแรกจะ
ใช่ เล็กมาก
แบน
เจ็บน้อยมาก <laughs> คุณหมอมือเบามากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ของพี่เปิ้ลเราเติมตรงบริเวณของร่องแก้มนะคะ แล้วก็มุมปากแล้วก็ริมฝีปากด้วยนะคะ อันนี้เป็นรูปก่อนทำจะเห็นว่าร่องแก้มจะค่อนข้างลึกนะคะ แล้วก็ริมฝีปากจะบางมากนะคะ มุมปากคว่ำแล้วก็มีร่องน้ำหมาก อันนี้เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่าฟูขึ้นปากดูละมุนขึ้นนะคะ ได้สัดส่วนรับกับใบหน้ามากขึ้น มุมปากดูยกดูอมยิ้มขึ้นนะคะทำให้หน้าดูหวานขึ้นแล้วก็ดูเด็กลงด้วย
ก็ถ้าเกิดใครที่กำลังตัดสินใจที่จะฉีดปากนะคะ อยากให้ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอเอมมี่ที่ AIMS Clinic คุณหมอให้คำแนะนำดีมาก คุณหมอเอมมี่มือเบามากเลยค่ะ
Aims for your perfection.